What are you doing? No jump? You're not going to jump? Hmm? You're not going to jump, handsome boy? นี่ทุกคนเดี๋ยวมันก็จะโดดไปโต๊ะนู้น Go jump jump อ่ะ ดูทุกคนเห็นไหม Ready go go go. Are you ready? Are you ready, Mr. Stripe? นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเขาน้องก็จะจำจากตรงนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อ Stripe นะคะทุกคน น้องก็จะจำไปตรงโน้นก่อนนะคะ เห็นไหมตรงโน้น ตรงนั้นจำตรงนั้นเสร็จแล้วก็จะจำไปหาต้นไม้แล้วก็ลงไป อ่ะ go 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 Stripe Stripe go. Don't want to go? You don't want to go, baby? Oh. Stripe บอกอย่าแย่เด้เดี๋ยวจะโดดไม่ถึง Are you ready? Go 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 go. Bye now.
<laughs> I also recording now.
อยู่ไปใกล้มันมากมันตกใจ Go. No อลิเซียมันจะโดดไม่ได้ Leave him. Ow.
Told you.
Now go there
Yeah.
quickly. เร็วๆมามีเมื่อยมือแล้วเร็วๆ You ready? Go go go. โอ้เห็นไหมมันเก่งไหมทุกคน <laughs> มันเก่งมากเลยนะอ่ะทีนี้จะลงไปยัง อีพ่อ ลงยัง Go. Don't tell me you going to jump again.
He always does this.
Jump where? Go Stripe. ตรงมันดูมันทำอะไรมันทำตลกตลกใหญ่แล้ว Stripe ทำอะไร What he doing? Stripe มัน
He killing bird.
It's not too high. Stripe มันสูงไปไหมขาหัก
He's hunting.
ทุกคนมันสูงนะเนี่ย ตึกสองชั้นนะคะเนี่ย อ้าว ยังมีความสามารถไปแอบตรงนั้น น่ากลัวจะไปตามหาอ้าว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 เดี๋ยวตก ดูมัน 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 มันสูงนะนะทุกคนทำไปเล่นไป What he doing? Stripe. Is that your toy? ดูมัน อ่ะ he coming back. Oh, look at he checking.
Hello Stripe baby come on ไปไหนอะเอาไง เอาไง Go Go now. Okay, bye bye. Have fun. ดูมัน ดูมัน เอากิ่งไม้แห้งนะไอ้ดัดดัดโอ้โอ้โอ้อู้อู้อู้เห็นไหม
Oh, I not know he that fat.
มึง โอเค Careful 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 careful. Bye, have fun baby. โอ้โยนู่นไปแล้วทุกคน Bye, have fun. ยังไปดมกิ่งมงกิ่งไม้อีกอะ Stripe Stripe.